สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Lee Life in นอร์เวย์ค่ะ วันนี้วันหยุดอีกเช่นเคย อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆดูหลังข้างหลังลีต้องเอาผ้าม่านลงร้อนค่ะ ช่วงนี้กลางเดือนกุมภากลางเดือนกุมภาแถวบ้านลีเนาะเพราะลีจะอยู่ทางใต้ของนอร์เวย์อากาศจะค่อนข้างค่อนข้างอุ่นแล้วก็ร้อนกว่าทางภาคเหนือ ตอนนี้สิบองศาค่ะเดี๋ยวลีให้ดูลีมองไปที่วัดอุณหภูมิอยู่ข้างนอกเนาะสิบองศาค่ะปลายเดือนต้นเดือนกุมภาก็ถือว่าร้อนนะ เดี๋ยวลีจะพาไปดูค่ะว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงเนาะ ดูน้องหมาค่ะอยากออกนี่ลีจะให้ดูนะ นี่ค่ะสิบองศา ลีจะให้ดูอากาศรอบๆเลยดูสิ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งตากแดดกันดีกว่าเพื่อเอา วิตามินดีเนาะอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้เจอแดดค่ะเดี๋ยวลีจะไปนั่งกินกาแฟข้างนอกคุยกันนิดนึงค่ะ ให้ดูน้องหมาไปนะคะให้ดูน้องหมาไป แล้วให้ดูบรรยากาศสิดูสิเพื่อนๆสิบองศา สวยมาก อากาศดีมากเลยอ่ะลีนั่งข้างนอกนะนอกระเบียงใส่เฉพาะเสื้อเสื้อไม่ใช่เสื้อแจ็คเก็ตนะเป็นเสื้อ เสื้อคลุมธรรมดาเนาะดูแสงแดด อะไรมันจะสวยขนาดนี้ เนี่ยค่ะวันหยุดของลีไม่มีอะไรทำก็ นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็เล่นกับน้องหมาไป นี่ค่ะ อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆอากาศดีมากเลย เนี่ย วันหยุดค่ะลี ไม่มีอะไรทำก็เนี่ยค่ะวันหยุดเล่นกับน้องหมานะเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ ถ้าอากาศดีลีก็จะมานั่งข้างนอกแบบเนี้ย ถ้าอากาศหนาวก็จะนั่ง <laughs> นั่งอยู่แต่ข้างในค่ะออกมาไม่ได้ ตอนนี้มันก็สิบองศาเนอะถ้าไม่มีลมก็ก็ดีมากเลยอากาศดีบรรยากาศอุณหภูมิกำลังพอดีค่ะแต่ถ้าลมมาก็จะเย็นๆนิดนึง ดูน้องหมา นะ ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันที่อากาศดีค่ะเพื่อนๆสบายดีทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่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 ค่อยได้มีคลิปลงสักเท่าไหร่จะมีไหมอู้ก็ถือว่ามีนะ ลงคลิปละอาทิตย์สองอาทิตย์ละสองคลิปก็ถือว่าโอเคค่ะเพราะว่าลีทำงานไปด้วยเนาะก็เดี๋ยว อ่าอากาศเริ่มดีแล้วก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ได้ออกไปข้างนอกช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เพราะว่าอ่าใบไม้ใบหญ้ามันก็ยังไม่มีสีสันเนาะมันก็จะเป็นสีแบบหมองๆไม่น่าดูสักเท่าไหร่หิมะมันก็ยังมีอยู่ตามพื้นเนาะเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวอากาศดีนะช่วงนี้เริ่มเริ่มจะ อ่าอีกเดือนกว่าสองเดือนก็จะเริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้ว อะไรมันก็จะดูสวยขึ้นเนาะก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว มีโปรแกรมไปเที่ยวหลายที่เลยค่ะ อ่าปีนี้เนาะ ถ้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ช่วงนี้ก็วางแผนไว้ค่ะจะไปเที่ยวก็ ก็ประมาณเดือนพฤษภานะคะ อากาศเริ่มดี ใบไม้ใบหญ้า ดอกมงดอกไม้ก็เริ่มมีสีสันขึ้นลีก็วางแผนไว้จะไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ก็ ก็หลังจากนั้นก็จะมีโปรแกรมเที่ยวไปถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วที่นี่ก็จะไม่ค่อยคึกคืนนะช่วงวันวาเลนไทน์ที่ที่นอร์เวย์นะคะ เป็นเทศกาลที่ไม่ค่อยคึกคืนสักเท่าไหร่ ถ้าคนรุ่นเก่านี่เขาจะไม่ให้ความสำคัญเขาจะไม่ค่อยรู้ด้วยว่าเป็นวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะคึกคืนหน่อยนะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ แล้ว คลิปนี้รีมาสั้นๆมาทักทายค่ะ กลัวเพื่อนๆลืมกันแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ